ถูกอกถูกใจกับเสื้อผ้าหน้าผมในบทของหม่อมเจ้ากีรติโสพลอยู่ไม่น้อยสำหรับแหม่มคัทลียาแม็กอินทอชที่กลับมาเคาะสนิมวิชาการแสดงอีกครั้งในรอบ สิบ ปี กับละครพลับพลึงสีชมพู ของผู้จัดเพื่อนสนิทดาวพอฤทัยณรงค์เดชแห่งค่ายกัสเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งถึงแม้จะเป็นนักแสดงรับเชิญ แต่บทหม่อมเจ้ากีรติโสพลก็มีความสำคัญ เพราะตลอดทั้งเรื่องพระเอกอย่างแอนดริวเกรกสันที่รับบทวิสรุตจะต้องตามหาความจริงเกี่ยวกับแม่ที่มีคำบอกใบ้เพียงแค่รูปภาพในแหวนวงเดียวเท่านั้น ขณะที่นางเอกน้องใหม่ไอซ์อมีนากูลก็ได้รับบทบาทที่ท้าทาย เพราะจะต้องเล่นเป็นสอง character ด้วยกันค่ะ
เคาะสนิมไหมครับ
เคาะสนิมไหมคะคงต้องเคาะค่ะอาจจะต้องฝึกแล้วก็ขอความขอวิชาจากน้องทั้งสองอะค่ะว้ายเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> ก็เรื่องนี้เล่นนิดหน่อยไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะคะ
หนูรับบทเป็นพลับพลึงค่ะ แล้วอีกชื่อหนึงก็คือสโรชา ก็คือตอนมาอยู่บ้านพระเอกนะคะ ก็จะชื่อพลับพลึง เพราะว่าด้วยความที่เหมือนแบบ แกล้งทำเป็นความจำเสื่อมค่ะ แล้วพระเอกก็ตั้งชื่อพลับพลึง character ก็จะเป็นคนที่ร่าเริงค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เรียนจบนอกมาจบปริญญาโทเรื่องเกี่ยวกับ marketing ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบรักศิลปะชอบผจญภัยชอบเรื่องท้าทายอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นครับ เกรงครับ ยืนยืนอยู่ข้างพี่แหม่มด้วยครับโอ้โหอยู่ข้างนางเอก
ไม่เกรงไม่เกรง เดี๋ยวถ้า
สองคนข้างๆใครๆก็เกรงครับ
พลับพลึงสีชมพูเป็นนวนิยายชื่อดังของสีทองและดาวัน ซึ่งในเวอร์ชันนี้กำกับโดยเอิร์กชุติกุลสุตสุนทร และผู้จัดดาวพอฤทัยตั้งใจคงเส้นเรื่องตามบทประพันธ์ที่ได้มากที่สุด โดยจะเปิดกล้องถ่ายทำในวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนที่จะทำพิธีบวงสรวงในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ วรุณัฐกลพันธ์รายงาน